สวัสดีครับ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 อัปเดตสภาพอากาศและเส้นทางฝนประจำวันกันครับพี่น้อง ก่อนไปดูลักษณะอากาศในวันนี้เนื้อหาก่อนหน้านะฮะ นอกจากทิศทางการเคลื่อนของหย่อมแล้วก็ตามหน้าปกที่พี่น้องเห็นกันอยู่เลยนะครับจริงหรือไม่ฝนจะตกหนักทั่วไทย เราก็ไปดูกันเลยครับ จากภาพเป็นพื้นกระแสลมมรสุมกำลังปานกลางแสดงการเดินทางของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้นะฮะที่ขวามือของพี่น้องในวันพรุ่งนี้วันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ทุกท่านจะเห็นว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้นะฮะพี่น้องยังคงทรงเดิมนะเห็นไหมครับวิ่งไปอยู่ทรงเดิม ครับนั่นก็คือเคลื่อนทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือโดยในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีร่องมรสุมนะฮะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานของไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ตามเส้นคู่สีดำเห็นไหมครับ จากนั้นในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับพี่น้องหย่อมโลก็จะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและก็ไหลตามร่องมรสุมจมกลืน ผ่านประเทศไทยไปในวันที่ 16 และ 17 กรกฎาคม ซึ่งไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้แล้วนะครับพี่น้องออกทรงนี้แน่นอนนะครับยืนยันได้ว่าประเทศไทยของเราจะได้รับผลกระทบเกิดฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณกว้าง และมีฝนตกหนักบางแห่งนะฮะจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านเป็นหลัก ในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จริงๆวันนี้ก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงท้ายสำหรับพื้นที่ภาคอีสาน โดยในภาพถัดไปนี้เป็นการคาดหมายแสดงปริมาณฝนตกสะสมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะฮะพี่น้องในทุกภาค ระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะฮะก็ 4 วันนี่แหละครับ พี่น้องก็มองสเกลสีสเกลด้านล่างนั่นแหละครับเห็นไหมครับปริมาณการตกเพิ่มจากซ้ายไปขวาสีมันก็จะออกทรงนั้น นะถ้าเพิ่มมามันก็จะไป เรื่อยๆสีเหลืองสีแดงไปทั้งสีม่วงออกขาวนู่นนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะคิดปริมาณการตกสะสมเพิ่มให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับบวกลบคูณหารพี่น้องไม่ต้องไปเล็งไปมองให้ปวดหัวนะครับ โดยเราไปดูลายภาคกันเลยครับว่ากันด้วยภาพนิ่งๆดีกว่านะครับพี่น้องจะได้ไม่ลายตา จะเห็นว่าพื้นที่ภาคเหนือใน 4 วันนะฮะที่ล่องพาดนั้นนับภาพรวมทั้งภาคนะฮะฝนตกสะสมเพิ่มขึ้นมาราวๆ 80 มิลลิเมตร เห็นไหมครับหากเราถัวเฉลี่ย 4 วันออกมานะครับ นับว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับเฉลี่ย 20 มิลลิเมตรต่อวันนะฮะ เพียงในระดับปานกลางเท่านั้นถ้ามันตกเท่าๆกันเนี่ยครับฝนหนักต้อง 35 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ แต่เราจะยังเห็นว่าเห็นไหมครับพี่น้องตรงยังมีบางพื้นที่บางจังหวัดที่ฝนตกน้อยกว่าเขานะ นั่นก็คือแถวบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ฮะเชียงใหม่สายใต้นะครับลำพูนลำปางสุโขทัยนะฮะ คาดหมายให้ฝนตกสะสมเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาเพียง 20-25 มิลลิเมตรเท่านั้นใน 4 วันเป็นฝนเล็กน้อยถึงเมฆลอยผ่านหน้าเท่านั้นนะฮะ หากคิดปริมาณฝนถัวเฉลี่ยมาแต่ละวันแล้วนะฮะ ในขณะที่ไปดูพื้นที่ภาคอีสานนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม เราดูในอีสานบนก่อนนะฮะจะแบ่งออกเป็น 2 พื้นที่อีสานบนกับอีสานล่างนะฮะอีสานบนก็ตามกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ECM ก็คาดหมายให้มีปริมาณฝนตกเพิ่มเฉลี่ยในระดับ 120 ถึง 140 มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งก็จัดว่าเป็นปริมาณฝนในระดับปานกลางถึงหนักได้นะฮะในแต่ละวันคือประมาณ 30 ถึง 35 มิลลิเมตรนะฮะ โดยในพื้นที่อีสานตอนล่างนะพี่น้องดูด้านล่างบ้างครับใน 4 วันนี้นะฮะ ECM คาดหมายให้ฝนตกสะสมเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงราวๆ 200 นะฮะถึง 250 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจัดอยู่ในปริมาณฝนตกหนักนะครับ ในแต่ละวันนะฮะราวๆ 50 มิลลิเมตรขึ้นไปนะฮะ ซึ่งแต่ในความจริงแล้วเนี่ยพี่น้องมันก็จะไม่ได้ตก 50 มิลลิเมตรเท่ากันทุกวันถูกไหมครับบางวันนะฮะมันก็จะตกน้อยน้อยกว่า 50 แต่บางวันก็กดเข้าไปเกือบ100ก็มีฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะฮะ ก็น่าจะออกทรงประมาณนี้นะฮะดังนั้นใน 4 วันนี้ก็ต้องมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขัง น้ำท่วมขัง ฉับพลันนะครับพี่น้องโดยเฉพาะพื้นที่ที่ลาดเชิงเขานะฮะ ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยในบางวันนะครับสำหรับพื้นที่อีสานล่างพี่น้องก็เฝ้าระวังกันในจุดนี้ด้วย ไปดูกันที่พื้นที่ภาคกลางกันบ้างครับภาพรวมเฉลี่ยทั้งภาคนั้นเพิ่มขึ้นมาราวๆ 65-70 มิลลิเมตรนะฮะ4วันเฉลี่ยแล้วนะ หารออกมาฝนก็น่าจะอยู่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลาง แต่ก็จะมีพื้นที่ฝนไม่ค่อยตกนะฮะหรือตกน้อยเห็นไหมครับพี่น้อง นะแนวเกือบด้านตะวันตกนะฮะ แนวด้านตะวันตกนะฮะอยู่บริเวณพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี ราชบุรีนะฮะรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วย1จังหวัดก็คือจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะฮะคาดหมายให้ปริมาณฝนตกสะสมเพิ่มขึ้นมาเพียง 15-20 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะซึ่งถ้าออกทรงนี้พี่น้องใน4วันก็อาจจะตกในวันเดียวเลยก็ได้นะฮะที่เหลือไม่ตกหรือประมาณนี้นะหรือตก 2-3 วันแบบตกแบบสั้นๆพอดินลายก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้องพอนึกภาพออกนะครับ ยกเว้นพื้นที่ของจังหวัดกาญที่อย่างอำเภอทองผาภูมิกับอำเภอสังขละอันนั้นฝนเยอะนะครับ อันนั้นฝนเยอะเป็นปกติอยู่แล้วของเขาเพราะลมมรสุมมันแรงมันข้ามเขามานะฮะ ไปดูสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกบ้างครับไปดูพื้นที่ภาคตะวันออก ECM คาดหมายให้มีปริมาณฝนตกสะสมเพิ่มเฉลี่ยขึ้นมาเกือบทั้งภาคนะพี่น้อง ในระดับ100ถึง120มิลลิเมตรนะฮะในครั้งนี้จะเห็นว่าถ้าคิดต่อวันฝนก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับพื้นที่ภาคตะวันออกยกเว้นพื้นที่2จังหวัดปลายแหลมนะฮะ ปลายแหลมอย่างจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะฮะคาดหมายให้ฝนตกสะสมเพิ่มขึ้นมาถึง220ถึง250มิลลิเมตรครับ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ฝนหนักนะครับพี่น้อง อยู่ในระดับเกณฑ์ฝนตกหนักฮะถ้าคิดออกมาในแต่ละวันนะฮะ ดังนั้น2จังหวัดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเช่นกันเหมือนพื้นที่อีสานตอนล่างบางจังหวัดนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะของไทยเราก็ต้องแบ่งออกเป็น2พื้นที่นะจาก2สีนะฮะพื้นที่แรกก็คือฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตกก็เลาะลงมาตั้งแต่ระนองนะฮะ ระนองจนถึงสตูลนะฮะซึ่งก็เป็นแนวรับลมมรสุมเหมือนภาคตะวันออกใน4วันนี้คาดหมายให้มีปริมาณฝนตกสะสมเพิ่มขึ้นในระดับ100ถึง110มิลลิเมตรฮะซึ่งฝนก็จะอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นทางทิศตะวัน นะทางฝั่ง เล็กน้อย ฝนก็อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นฮะก็คือในด้านทิศตะวันตกนะครับ แต่ในความเป็นจริงบางวันมันก็ต้องมีหนักนะฮะมีตกหนักนั่นแหละบางวันก็ตกเพียงเล็กน้อยอันนี้พี่น้องเข้าใจกันดีครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้นะฮะฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปนะฮะ คาดหมายให้มีปริมาณฝนตกสะสมเพิ่มราวๆ 40-50 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะซึ่งจัดว่าเป็นปริมาณฝนที่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างพี่น้องเห็นไหมครับสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสนั้น4วันคาดหมายให้เพียง ไม่เกิน 15-20 มิลลิเมตรเองเห็นไหมครับซึ่งพอหน้างานแต่ละวันเราก็ต้องมาดูกันว่าจริงหรือไม่นะฮะแล้ว ถ้ามันตกแบบนี้ก็ตกวันเดียวก็หมดแล้วนะอีก3วันก็ไม่ต้องตกหรือตกทีละนิดก็คงเป็นไปไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน กลับไปดูลักษณะอากาศในวันนี้จากภาพเป็นพื้นลมมรสุมชั้นฐานฝนวันนี้พัดเป็นทิศตะวันตกปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะ ก็โดยทั่วไปนะครับไหลเข้าหาบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนกลางเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเลยทรงลมเหมือนเมื่อวานนะครับ แต่มันก็มีเพิ่มเติมนะฮะความเพิ่มเติมก็อยู่ในภาพถัดไปนี้นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนวันนี้พัดเป็นทิศตะวันตกปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงแดงปูนกินหมากเลยพี่น้องเห็นไหมครับเข้าขับเคลื่อนนะวิ่งไปทางขวาเข้าขับเคลื่อนหย่อมความกดอากาศต่ำ ทำให้มีแนวลมตะวันออกนะฮะที่ไหลออกจากขอบหย่อมพัดเข้าปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานด้านคมขวาหรือด้านตะวันออกตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อกระแสลมทั้งสองระดับนะฮะที่เป็นปัจจัยตัวแปรต่อสภาวะอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะ ด้วยวันนี้นะฮะมีกระแสลมระดับบนพัดความชื้นออกจากขอบหย่อมเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยฮะ ก็จะทำให้ในวันนี้ฝนในพื้นที่อีสานก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยเฉพาะอีสานด้านตะวันออกติดกับลาวนะครับ โดยที่ภาคเหนือและภาคกลางยังคงมีการกระจายตัวตกของฝน ไม่สม่ำเสมอหรือไม่เป็นวงกว้างนะฮะก็คือยังเป็นเพียงบางพื้นที่บางแห่งเหมือนเดิมจากทิศทาง ของกระแสลมมรสุมพัดขนานเขานั่นเอง ยกเว้นพื้นที่ภาคตะวันออกฮะแนวรับลมก็จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องได้ทั่วไป ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะมีลมสองระดับพัดประสานก็จะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ฝั่งตะวันตกหรืออันดามัน และขณะเดียวกันด้วยลมพัดประสานก็จะสามารถทำให้ฝนยกตัวตกได้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรืออ่าวไทยนะครับ ได้นะครับแม้ว่าโมเดลไม่ให้ฝนก็ตามนะโมเดลไม่ค่อยให้ฝนแล้วครับเพราะว่ามันมีความกดสูงขึ้นมาปกคลุมนะครับ โดยการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงตั้งแต่ 7 โมงเช้าวันนี้ไปจนถึง 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะฮะ โดยในพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาน่าน กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะฮะตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพู บึงกาฬนครพนมอุดรธานีสกลนครมุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ตกได้เป็นแห่งๆนะฮะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลนะฮะ ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝนเพิ่มนะฮะ60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงพงสาลี บ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซหลวงพระบางเชียงขวางไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์ บริคำไซนะฮะคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงนะฮะตอนบนนะฮะคลื่นสูงแล้วนะครับ 1-2 เมตรบางพื้นที่อย่างฝั่งด้านตะวันออกนะครับ2เมตร ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นแรงนะครับสูง3เมตร ส่วนฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ